ทุกคนเคยเป็นไหม ฟังเพลงรักแล้วเขินจนอยากจะมุดดินหนี ผมนี่เป็นบ่อยเลยครับ วันก่อนนั่งทำงานอยู่ดีๆ เพื่อนส่งเพลย์ลิสต์เพลงรักมาให้ บอกว่าเพลงดีมาก ฟังแล้วโลกเป็นสีชมพู ผมก็อ่ะ ลองฟังหน่อย เพลงแรกมา รักแรกพบของ Tattoo Colour โอ้โห นี่มันเพลงชาติคนแอบชอบชัดๆ ฟังไปก็ยิ้มไป นึกถึงสมัยแอบชอบเพื่อนตอนมัธยม เขินเฉย ต่อมาคลั่งรักของเฟิร์สอนุวัฒน์คือจังหวะมันชวนขยับตาม เนื้อเพลงก็หวานเจี๊ยบ เธอคือของขวัญที่ดีที่สุด โอ้ย ผมนี่แทบจะโทรไปบอกรักใครสักคน แล้วพีคสุดคือถ้าเธอของสแตมป์คือเพลงนี้มันแบบกินใจมาก ผมนี่อินจัด น้ำตาคลอเบ้า นึกถึงตอนอกหัก แล้วอยากมีใครสักคนข้างๆ พอ ผมเลยต้องรีบปิดเพลย์ลิสต์แล้วเปลี่ยนไปฟังเพลงร็อกด่วนๆ ก่อนที่จะคลั่งรักใครขึ้นมาจริงๆ สรุปคือเพลงรักมันก็ดีแหละครับ แต่บางทีมันก็ทำเอาเราเขินจนควบคุมตัวเองไม่ได้ ใครเป็นเหมือนผมบ้าง ยกมือขึ้น แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีเพลงรักเพลงไหน ฟังแล้วเขินตัวบิดกันบ้าง มาแชร์กันหน่อย